Stop ก่อน
ขอบคุณครับ
อ้าวโอ้โห
ขอบคุณครับ
ยังไม่ได้สวัสดีอย่างเป็นทางการสวัสดีครับ พี่ท็อปและน้องแดนเปิดไมค์ให้น้องแดนด้วยฮัลโหล เปิดไมค์ให้น้องแดนน้องแดนเบอร์อะไรลูกเปิดยัง เปิดแล้วโอเคฮัลโหล
ฮัลโหลครับโอเค
โอเค อ้าวนะครับพี่ท็อปน้องแดนและอันนี้ต้องสวัสดีพี่นันดีกว่า เฮ้ยใครเป็นพี่ใครเป็นน้องอันนี้ต้องเป็นพี่แล้ว
ครับ
เพราะว่าเริ่มแก่แล้ว
ใช่ใช่
เริ่มแก่แล้วใช่ไหม
เริ่มแก่แล้วพี่
อันนี้ต้องฝากตัวน้องด้วยนี่จะผลักดันเป็นศิลปินคนต่อไป
ของค่าย
เป็นของค่ายน้องนันเอง
เอาแล้วผมยังไม่มีค่ายเลยพี่
เอ้าก็ตั้งค่ายกันเลยมีตัวเองแล้วปุ๊บน้องแดนเลยคนหนึ่ง
เอาแล้วครับ อ๋อได้เลยครับ
ครับผม
น้องแดนนี่จัดรายการกับพี่ท็อปตอนเช้าเอาใครดูอยู่บ้างไหนยกมือหน่อยพี่ท็อปและน้องแดนไหนกันเป็นแฟนพี่ท็อปและน้องแดนหน่อยโอ้ นี่แหละตัวจริงหล่อป่ะหล่อป่ะ น่ารักเลยนะ พอจัดรายการคู่กันนี่รายการเป็นแก่เลยอ่ะ พอแต่ละจัดคนเดียวเราไม่รู้สึกนะ
ครับผม
นะน้องแดนทักทายแม่น้องนันหน่อย
ก็สวัสดีครับแล้วก็ฝากด้วยนะฮะเช้านี้
มีอะไร
มีอะไรพี่ท็อปกับน้องแดงครับช่วงประมาณ6 ถึง 9 โมงนะฮะ
6 โมงถึง 9 โมงเราเจอกันได้นะฮะอ้าวตอนนี้นะน้องแดนวิ่ง หน้ารถมาเรามีนาทีทอง
ครับผม
นาทีทองเลยน้องแดนบอกหน่อย
ใช่ครับตอนนี้มีนาทีทองนะถ้าไปซื้อเซรั่มกับ
ชุดเซรั่มเนี่ยนะ
ชุดเซรั่มนะฮะของพี่ท็อปก็คือตอนนี้จะมี gift set แจกด้วยนะฮะ
8เซตเท่านั้น
ครับผม ใช่ฮะ
อ้าวใครที่ไปซื้อตอนนี้นะฮะมีของแจกอีกด้วยนะเป็นอีกเซตพิเศษคือเป็นโบนัสพิเศษมีแค่8ชุดสุดท้ายก่อนแจกรถ
ใช่ครับ ครับผม ใช่ครับ
8ชุด8ชุดไปเลย8ชุดไปเลย
ครับผม
ขอบคุณนะครับนี่น้องแดน
ขอบคุณครับ
อ้าว8ชุดครับตอนนี้เรา มีโบนัสนะเป็น gift set นะครับ8รางวัล
ครับผม
นะก็คือหมายความว่าไปซื้อตอนนี้ราคาเดิมแบบเดิมเลยเพียงแต่ว่าได้ gift set ชุดใหญ่8ชุดพิเศษ
ครับผม
มอบโบนัสให้
ขอบคุณครับ
นะเฉพาะของที่เป็น gift set นี่นะ มูลค่าประมาณ 2,000 บาทแล้ว
ใช่ครับ
แต่ว่าขอบอกเลยว่าเนี่ยไปอุดหนุน gift set ตรงนี้ได้ของรางวัลเลยทีเดียวนะฮะ
ครับผม
น้องนันวันนี้อยากจะรู้ว่าแฟนคลับของศิลปินคนไหนจะได้รถไปทำไงดีอ่ะ
เนี่ยก็ ไม่ได้ใจอันนี้เรื่องติดตัวครับพี่ ทำไงดีใช่ไหม
ถ้าวันนี้แฟนคลับของน้องนันได้รถไปนี่ข่าวใหญ่เลยนะพวกนี้พี่ท็อปพาดหัวข่าวใหญ่แล้วส่งข่าวทุกสื่อนะ
ใช่เลยวันนี้เลยจะดูว่าถ้าสมมติว่าแฟนคลับผมได้นะ ผมจะว่าเขารักผมจริงไหม
ว่า
ถ้าเขารักผมจริงเขาต้องให้ผมแน่เลยผมว่าไหม
ฮะ เฮ้ย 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 แบบนี้ก็ได้เหรอ คือหมายความว่าได้ป่ะได้เหรอ
ผมเล่น
ไม่ให้นะ
เอาไม่ได้ เออ
พวกโอ้ซื้อกันหน้าดำคำเครียดพอได้มาน้องนันบอกว่าขอผมเถอะ ลด500,000น้องนัน
เขาเสร็จเลยเหรอครับพี่
ลด500,000เลยนะคันนี้500,000 เลย
คันนี้เลยใช่ไหมครับอ๋อ
ใช่ ถ้าแฟนคลับของน้องนัน ได้ ให้น้องนันไหม ให้เหรอ โอ้โห
อุ้ย แม่
เว้ยเอาเลยเว้ย
รู้สึกว่าปากกับใจไม่ค่อยตรงกันเท่าไหร่นะ
คือแบบว่าให้
อ่าให้
นะโอเคเอางั้น8ชุดสุดท้ายนะ
ครับผม
รับ gift set หน้างานเลยตอนนี้
ครับผม
เฉพาะ 8ชุดเท่านั้นนะฮะไปซื้อตอนนี้ได้เลยนะครับไปซื้อตอนนี้ได้เลย8ชุดเท่านั้นนะครับเป็น8ชุดสุดท้ายราคาเดิม
ใช่ฮะ ครับผม
โอเคเดี๋ยวปล่อยให้น้องนันสนุกกับเพลงสนุกสนุกยังสนุกยัง เดี๋ยวจบน้องนันเสร็จปั๊บจับรางวัลเลยโอเคเปล่า โอเคอ้าวไปพบกับเพลงนี้เลยครับจากนันอนันต์
ครับผม ขอบคุณครับ ขอบคุณครับขอให้ได้นะครับขอให้ได้นะ